สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับงานติดตั้งชุดแต่งรอบคันนะครับสำหรับตัว Fortuner TRD นะครับผมตัวนี้มาในชุดนะฮะ Vazooma XT นะครับผม สวยงามลงตัวมากๆนะครับผม ด้านหน้าตกแต่งด้วยเพจสีแดงนะฮะและก็ตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวกระจังหน้านะครับ เป็น TRD สีดำเงาเมทัลลิกนะครับผมแล้วก็โลโก้ฝากระโปรงดำเงานะครับผม สวยงามมากเลยนะครับสำหรับตัว All New Fortuner นะครับผม ตัวนี้ในชุดนี้มี 4 ชิ้นนะครับผมด้านหน้า 1 แล้วก็ประกอบด้วยด้านหลังนะฮะแล้วก็ด้านข้างซ้ายขวานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นข้อบันไดซ้ายขวานะครับ เพิ่มความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถนะครับผม แล้วก็ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นท่อคู่แบบเหลี่ยมสไตล์สปอร์ตนะฮะเพิ่มมิติรถให้ดูใหญ่ยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ตัดด้านหลังด้วยไฟทับทิมและก็ตัวสีบลอนด์ เหมือนด้านหน้าเลยนะฮะจะได้รับกับตัวด้านหน้าเป็นอย่างดีนะครับผมสวยงามมากนะครับดูใกล้ๆนะครับผม แนวรถสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับผม ด้านข้างก็จะเป็นสไตล์โค้งขึ้นนะครับทำให้เหยียบขึ้นได้ง่ายสะดวกแล้วก็เพิ่มความโฉบเฉี่ยวและมิติของรถที่ใหญ่ขึ้นนะครับผม นี่นะครับดูชัดๆเลยนะครับผม ท่านใดสนใจติดตั้งชุดแต่งรอบคันอย่างนี้นะฮะสอบถามได้ที่ LK Auto ได้เลยนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe LK Auto ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ